สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bugsจา กับช่วงคำถามจากทางบ้าน ตอนนี้ในโลกโซเชียลได้มีการแชร์ภาพเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับ กันให้ว่อนเลยทีเดียว และอีกทั้งยังมีทางบ้านนะครับ ได้ส่งคำถามมาถามกับทางเรานะครับ ว่าไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เนี่ยมันคือตัวอะไร สำหรับใครที่ไม่รู้จักเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ เชิญคุณรับชมเนื้อหาในคลิปนี้ได้เลยครับ ไป
君の隣で戦うたび生まれ変わる目に見える。
สำหรับเจ้าแมลงตัวนี้นะครับ มันมีชื่อว่า House Centipede หรือแปลเป็นไทยก็คือตะขาบบ้านนั่นเอง เจ้าตะขาบบ้านตัวนี้เนี่ยมันจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์จำพวกตะขาบ หรือจัดอยู่ในสิ่งมีชีวิตคลาสจิโรโพดาซึ่งมันไม่ใช่แมลงนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าสิ่งมีชีวิตแบบไหนเป็นแมลงหรือไม่เป็นแมลงเนี่ยก็เชิญคลิกที่ปุ่มตัวไอด้านบนได้เลย ลักษณะทางกายภาพของเจ้าตะขาบบ้านนะครับ คือมันจะมีขายาวๆอยู่รอบตัวทั้งหมด ประมาณ 15 คู่ด้วยกัน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มันสามารถวิ่งได้เร็วถึง 1.3 ฟุตต่อวินาทีเลยทีเดียว หรือกล่าวได้ว่ามันมีความเร็วมากกว่าความเร็วเสียงเลยนะครับ คือจะวิ่งได้เร็วขนาดนั้นก็ไม่แปลกนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูขาไม่ดีแม่งโคตรยาวเลยนะฮะ ยาวไม่พอมีตั้ง 30 ขา บอกเลยว่างานนี้ไล่ตีกันแทบไม่ทัน แต่สำหรับใครที่คิดอยากจะตีมันนะ ผมขอแนะนำว่าอย่าเพิ่งตีนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตะขาบบ้านตัวนี้เนี่ยมันเป็นมิตรกับมนุษย์ ใช่ครับ ได้ยินไม่ผิดมันเป็นมิตรกับมนุษย์ โดยเจ้าตะขาบบ้านเนี่ยนะครับ มันเป็นสัตว์ประเภทนักล่า โดยมันจะล่าแมลงที่เป็นศัตรูกับมนุษย์ เป็นอาหาร เช่น แมลงสาบ ผีเสื้อหนัง แมลงสาบง่าม ปลวก และแมลงวัน ลักษณะการล่าของมันก็คือมันจะใช้ขาหน้าที่พัฒนาไปเป็นอวัยวะ ที่ใช้สำหรับต่อย หรือที่เราเรียกกันว่าเขี้ยวพิษ โดยมันจะใช้อวัยวะเนี่ย กัดเหยื่อ แล้วปล่อยพิษ ที่มีลักษณะเหมือนกับยาชาทำให้เหยื่อมีอาการชาไม่สามารถขยับได้ แล้วจากนั้นมันก็จะใช้ขาทั้งหมด 30 ขาของมัน เกาะเหยื่อและ control เหยื่อเอาไว้ พร้อมกับกินเหยื่ออย่างอร่อยอร่อย ถึงมันจะมีเขี้ยวพิษแต่ว่ามันก็ไม่กัดคนนะครับ แล้วเวลามันเจอคนเนี่ยมันก็จะวิ่งหนีไป ซึ่งไม่เหมือนกับเจ้าตะขาบยักษ์ญาติของมันนะครับ ที่ว่าเจออะไรกัดแม่งทุกอย่างเลย แล้วก็เสือกกัดเจ็บสัสๆด้วยนะครับ สำหรับใครที่เกลียดเจ้าพวกแมลงที่ผมได้กล่าวไปข้างต้น น้องตะขาบบ้านเนี่ยก็คือเพื่อนรักของคุณเลยนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงมันไว้เนี่ยมันก็จะช่วยกำจัดแมลงที่ผม ได้กล่าวไปข้างต้นให้กับคุณ แต่ก็อย่าให้มันเยอะจนเกินไปนะครับ ถ้าคุณปล่อยให้เจ้าตะขาบบ้านเนี่ยมันขยายพันธุ์แพร่พันธุ์จนเต็มบ้าน จากเพื่อนรัก มันก็จะกลายเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกับคุณเลยนะครับ คือจากที่มันจะช่วยกำจัดแมลงที่สร้างความน่ารำคาญให้กับคุณ มันจะกลายเป็นตัวสร้างความรำคาญให้กับคุณแทน นั่นเองสำหรับแหล่งที่อยู่อาศัยที่เจ้าตะขาบบ้านพวกนี้มันชอบอยู่ก็คือที่ที่มีความชื้นสูง แล้วก็มีอากาศเย็น เช่น บริเวณท่อระบายน้ำในห้องน้ำหรือสิ่งของ ต่างๆที่อยู่ในห้องน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่างอาบน้ำซิงค์น้ำตู้เก็บอุปกรณ์ในห้องน้ำเนี่ยไอ้เจ้าพวกนี้อยู่ได้หมดเลย ต่อไปก็จะเป็นอู่ซ่อมรถสำหรับใครที่มีโรงรถอยู่ในบ้านเนาะ เจ้าพวกนี้เนี่ยมันก็ สามารถเข้าไปอยู่ได้ด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ก็ยังสามารถพบมาได้ที่กองใบไม้ กองฟืนที่มีความชื้น หรือตามซอกหินที่อยู่ในสวน กรอบที่ติดกำแพง รวมถึงตู้กับข้าวที่อยู่ในห้องครัวอีกด้วย แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ไม่โอเคกับการมีตัวตนอยู่ของเจ้าตะขาบบ้าน ผมก็มีทางออกให้กับคุณ การกำจัดเจ้าตะขาบบ้านตัวนี้ให้ออกไปจากบ้านคุณเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่คุณทำความสะอาดบ้านนะ ขยะขยะอะไรเนี่ยกวาดออกไปนะครับ กวาดออกไปให้หมด เนื่องจาก ขยะที่หล่นอยู่ตามพื้น มันเป็นที่หลบซ่อนให้กับเจ้าตะขาบบ้านนะครับ คือมันจะใช้เป็นแหล่งหลบซ่อนแล้วก็วางไข่ขยายพันธุ์นั่นเอง แล้วถ้าหากคุณพบเจอแมลงสาบแมลงวันปลวกผีเสื้อหนังแมลงสามง่ามอยู่ในบ้านเนี่ยให้รีบกำจัดมันให้เร็วที่สุด เนื่องจากว่าแมลงเหล่านี้ เป็นอาหารของตะขาบบ้านเนาะ ถ้าเกิดคุณสามารถกำจัดมันออกไปจากบ้านคุณได้ มันก็เท่ากับว่าคุณตัดแหล่งเสบียง ของน้องตะขาบบ้านออกไป ซึ่งเมื่อมันไม่มีอาหารเนี่ยมันก็จะไปจากบ้านของคุณเองนะครับ make sense แล้วถ้าบ้านใครที่มีอากาศอบอ้าวหรือมีความชื้นสูง ผมแนะนำให้คุณเปิดหน้าต่าง ระบายอากาศความชื้นที่อยู่ในบ้านออกไปให้หมด ส่วนถ้าเป็นบริเวณในห้องน้ำเนี่ยนะครับ ก็ติดพัดลมดูดอากาศเข้าไปซะ มันก็จะช่วยดูดความชื้นในห้องน้ำออกไป ต่อไปสุดท้ายถ้าบ้านใครมีรอยแตกตามกำแพงตามพื้นก็ซื้อปูนมาอุดให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าตะขาบบ้านมันไปวางไข่ตรงบริเวณรอยแตกนั้นนั่นเอง โอเค สำหรับเนื้อหาของเจ้าตะขาบบ้านตัวน้อยน่ารักก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคนไหนที่เจอแมลงแปลกๆ หรือโดนแมลงอะไรสักอย่างหนึ่งรบกวน แล้วอยากหาวิธีแก้อยากหาทางออกก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปได้ ทางเราจะพยายามช่วยคุณให้ถึงที่สุดนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วย สำหรับใครที่อยากพูดคุยกับทางเรา หรืออยากเข้ามาติดต่อลงโฆษณาก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage Bugsจา นะครับ ผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่าง ส่วนเนื้อหาใน EP หน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะไฟฟิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
昨日より早く走るのが条件。自分。